สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ด หกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
่
ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสอ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง
ง
ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี
สูตรคูณเพลินเพล่ งบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ไปชมคลิปวิดีโอกันมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนสนุกกับคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ สามสิบสี่ มีเลขสามกับเลขสี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องลอยมายกออกไป คำชี้แจงข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าฟังโจทย์ปัญหาการลบ แล้วระบายสีภาพในส่วนที่ลบออกไปให้สวยงาม ข้อสองนะคะ เขียนตัวเลขผลลบลงในวงกลมให้ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มีขวดพลาสติกลอยน้ำมาสี่ใบ มีคนเก็บขึ้นจากน้ำสองใบ เหลือขวดกี่ใบ อ่ะ เด็กๆดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มีขวดลอยน้ำมากี่ใบคะ สี่ใบ อ่ะ คนเก็บนะคะ ก็คืออยู่ในวงกลมนะคะ คนเก็บขึ้นไปแล้วสองใบ เราจะเหลือขวดพลาสติกที่คนยังไม่ได้เก็บกี่ใบคะ ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สรุปเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ก็คือคำตอบเลขสองของเรา อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเริ่มทำที่ข้อสองนะคะ มีถุงพลาสติกลอยน้ำมาห้าใบ มีคนเก็บขึ้นจากน้ำสามใบ เหลือถุงพลาสติกในน้ำกี่ใบ อ่ะ เด็กๆมานับถุงพลาสติกพร้อมครูหญิงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกี่ใบคะ ห้าใบ นี่ก็คือเลขห้านะคะ ต่อไปมีคนเก็บขึ้นจากน้ำอยู่ในวงกลมค่ะ เด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม มีคนเก็บขึ้นจากน้ำไปกี่ใบคะ สามใบ แล้วเหลือถุงพลาสติกที่อยู่ในน้ำกี่ใบคะ คือนอกวงกลม เด็กๆลองนับสิคะ เหลือเท่าไหร่ หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ สองใบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ สอง แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไปที่ข้อสามนะคะ มีขวดแก้วจมอยู่ใต้น้ำเจ็ดใบ มีคนเก็บขึ้นมาสี่ใบ เหลือขวดแก้วจมอยู่กี่ใบ อ่ะ เด็กๆมานับนะคะ มีขวดแก้วทั้งหมดกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใบหรือเปล่าคะ ใช่นะคะ มีคนเก็บขึ้นมาแล้วสี่ใบ คืออยู่ในวงกลมนะคะ เหลือขวดที่จมอยู่กี่ใบ คือนอกวงกลมนะคะ ขวดที่อยู่นอกวงกลมเด็กๆลองนับสิคะ เหลือกี่ใบเอ่ย หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่คะ สาม เพราะฉะนั้น เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม นะคะ อ่ะ เด็กๆก็เขียนคำตอบไปค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หน้า สามสิบห้า นะคะ น้ำใสบอกค่าลบนะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าสังเกตภาพและเขียนตัวเลข แสดงผลลบในวงกลมให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เด็กๆลองมาดูนะคะ ในแปลงผักเนี้ยมีผักทั้งหมดกี่อันนะคะ มีผักทั้งหมดกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเท่าไหร่คะ เก้าต้น อ่านน้องเขานะคะกำลังจะมา เขาน้องเขาทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้ เขารดน้ำต้นไม้ในวงกลมไปแล้วนะคะ เด็กๆลองนับสิคะ เขารดไปเท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็คือเลขสี่นะคะ เหลือ พืชผักที่เขายังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น เก้า ลบ สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า อ่ะ เด็กๆใส่เลขห้าลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่กำลังล้างจานอยู่นะคะ จานมีทั้งหมด หก ใบ คุณแม่ล้างไปแล้วก็คืออยู่ในวงกลมนะคะ ทั้งหมด สาม ใบ คุณแม่กำลังล้างจานอยู่ สาม ใบ เหลือจานอีกกี่ใบคะ ที่คุณแม่ยังไม่ได้ล้าง หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สาม อ่ะ เด็กๆก็ใส่เลขสามไปค่ะ ต่อไป หนูน้อยคนนี้นะคะ เขากินน้ำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีน้ำทั้งหมด ห้า ขวดนะคะ หนูน้อยคนนี้เขากินไปแล้ว หนึ่ง ขวด เหลือน้ำอีกกี่ขวดคะ ที่ เด็กน้อยคนนี้ต้องกิน เด็กๆนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้น ห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ อ่ะ เด็กๆใส่คำตอบไปค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จทั้งสองหน้าแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูหญิงดูด้วยนะคะ